จะ8 เดือนแล้วค่ะ
ได้รูปเลยไม่ต้องรอ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Wedding Channel กันอีกแล้วนะคะ นิ่ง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 วันนี้นะคะ Wedding Channel นะคะพาทุกคนมากับงาน Baby Shower อยากรู้ว่าเป็นงาน Baby Shower ของใคร เดี๋ยวเราพาไปชมกันตอนนี้เราอยู่ที่วาระเวลานะคะ ไปดูงาน Baby Shower กันว่าเป็น Baby Shower ของใคร บอกเลยก็ได้เดี๋ยวเพื่อนๆจะรอนานก็จะเป็นงาน Baby Shower ของคุณเอลินนะคะ ก็จะเป็นงาน Baby Shower เล็กๆน่ารักน่ารักเป็นธีมฮิปฮอป โยมาถึงค่ะ มาถึงหน้าห้องแล้ว จะเป็นงาน Baby Shower ของลูกชายนะ เป็นธีมฮิปฮอปไปดูกัน โย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็เป็นคุณอลินนะคะกับคุณเบนไทย photo booth ของเราสนุกสนานกันใหญ่เลย ไปบล็อก <laughs> ขอบคุณค่ะ กี่เดือนแล้วนะคะ
ตอนนี้เหรอคะจะ8 เดือนแล้วค่ะ
จะ 8 เดือนแล้ว ว้าว
แต่ท้องเล็ก ท้องเล็ก
จริงด้วยสวยด้วย
จ้ะ
ยินดีด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
คุณเบกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่นุ่นค่ะ BOX Wedding ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะแบบว่าขอบคุณนะคะที่เลือกใช้บ็อกค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาทุกงานเลยเจอกันหลายงานแล้ว
แล้วทำไมถึงเลือก BOX คะเพราะอะไรคะ
ก็จริงๆ คือเริ่มจากจริงๆ Box Wedding คือรู้จักชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าพวกบูธถ่ายรูปเนี่ยเคยเห็นที่งานของบ้านลิต้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบมีบูธแบบนี้ด้วย ซึ่งเราสามารถเลือกฉากเลือก prop อะไรได้เลยก็เลย
อ่าฮะ
อยากได้บ้างสำหรับงานนี้ มันจะได้ feel vintage แบบถ่ายรูปบูธอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วที่สำคัญคือได้รูปเลย
ได้รูปเลยไม่ต้องรอคือเราสามารถเป็น hard copy หรือไม่ก็ดาวน์โหลดลงโทรศัพท์ได้เลย คนสมัยนี้ไม่ชอบรอค่ะ
นะทันใจอย่าลืมไปเล่นนะคะ
<laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Take it to the floor if you wanna act.
ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ family ทุกคน ที่อุตส่าห์มาในวันนี้
Thank you so much. I love all of you. Thank you so much.